สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพง ทุกคนเด้อทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่สมองสบอนอยู่ต่างประเทศก็ดี มาพบมาพ้อกันที่เก่ากับครอบครัวสาวแพง กับครอบครัวสาวแพงป้าเมาเป็นคนถ่ายแล้วก็บรรยายนะคะ สบายดีน้องบอส สบายดี สบายดีด้วยลูกโอ้ยน้องบอสกะแข็งแห้งได้พี่น้อง ฮู้ฮู้ ฮู้อีหลีอยู่น้ำเอื้อยก็ได้น้องบูมเลี้ยงเนาะ เวลาสาวแพงกับป้าเมาไปหาเลาะถ่ายคลิปไปหาอยู่หากิน เพิ่นก็อยู่กับเอื้อยเพิ่น จ้าอี จ้าอี อาจ้าอี จ้าอี น้องบอสคำฮู้เอ้าอ้อแล้ว <laughs> คำฮู้อ้อ <laughs> คำฮู้อ้อ เอาอีกแล้ว น้องอ้ออีกแล้ว สิพาไปเบิ่งไปชมเคยเฒ่าเห็นยังเด้แล้วล่ะบ่ฮอดไสเด้ กับอีหลาอยู่ไสน้อ น้องอ้ออีกแล้วลูก ลาเอ้ย น้องลา น้องลาเฮ็ดหยังกับพ่อฮะ
มากวนป้า
มาติดตามเบิ่งเคยเฒ่าเนาะเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสเลย
โอ้
เพิ่นสิกั้นห้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน ลา มาติดตามผลงาน
ลาเฮ็ดหยังลูกสบายดีลูก
สบายดีก็ลูก
เว้าแจ้งๆแน่ติ
Action action
อีลาเฮ็ดหยัง อีลาเฮ็ดหยังกับป้าป้าจะพาไปเปิดได้ป้าถ่ายคลิป
เร็วไวเร็วไว
หันมา
เร็ว
หันมา อีลาเฮ็ดหยัง เฮ็ดซอยป้าป้านี่แหละเฮ็ดหยังซอย
เออยังสอดปาน
ซอยซอละมั้ง <laughs>
ถูกต้องครับ
เอ้ยเฒ่าแอมห้องนอนพี่น้องใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ เป็นรูปเป็นห่างสำหนึ่งแล้ว
ใกล้ละใกล้จะได้ อยู่เลยละ อีกบุโดนบ่นาน
ก็สิติดอันนั้นเป็นห้องน้ำเนาะพี่น้อง เป็นห้องน้ำอันนี้เพิ่นกั้นเป็นห้องนอนสาวแพง เพราะว่าเฮือนบ่มีห้องนอนพี่น้องเฮือนเป็นเฮือนโถงเนาะ คอยเฮ็ดไปทีละนิดละหน่อยเป็นแบบต่อเติมหั้นเด้พี่น้อง ต่อเติมดัดแปลงไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮาบ่มีเงินเฮ็ดแต่เดียว เฮ็ดไปแต่ละขั้นละตอนไปหาเงินได้แล้วก็เฮ็ดหาเงินได้แล้วก็เฮ็ดสนะพี่น้อง อีลา อีลาเอ้ย ออกไปอยู่น้ำน้องบอสหน่อยกว่า มาเผาหยังปลาปลาน่ะ
ลาไปเล่นน้ำนอกลูกไป
ฮะ มาเผาปลาปลาให้หยัง บ่เป็นลูกมือบ่ ใส่ได้อยู่บ่นี่
เก็บเก็บ เก็บเก็บของปลาเนี่ยเก็บ
ใส่ได้อยู่บ่
แล้วของแม่
ไปสิพาไปเบิ่งด้านนอกเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้
นี่แล้วของแม่เด้อ
เป็นห้องน้ำออกมานี่ก็สิเป็นเฮือนครัวนะฮู้โคกพี่น้องเพราะว่าบ่ทันเข้าที่เข้าทาง บ่ทันเข้าที่เข้าทางก็เลยหกแน่ ชมบรรยากาศรอบๆแดดพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนฮ้อน
อ่านไปถ่ายตะเก่ามอบเงินแล้วบ่
แดดฮ้อนอีหลีเนาะ
หอนเด้มันถึกไปแล้ว
ใช่ สบายดีสบายดี เป็นตาตีนะพี่น้องน้องบอสนี่
อย่างนี้เรายายเงินเทพื้นได้
ป้าเมาขั้นแขวเด้
มา
ฮะ
นี่เรายายเงินเทพื้น เทพื้นเฮือน
ป้าเมาขั้นแขวเด้ ป้าเมาขั้นแขวเด้
ไปมาเมา
ไป ได้หมักผิกสิไปหายไผว่าคือบ่ขู่กันบัดนี้ เถื่อหน้าก่อนเนาะ จะเอาหมักผิกออกไปให้พี่น้องพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อว่าจะไปให้ไผ ติดตามชมนะคะ ว่าป้าเมาจะเอาหมักพริกแซ่บไปให้ไผหมักพริกแซ่บ พื้นบ้านพี่น้อง ป้าเมามาถาเสาแพงเน้นเสาแพงห้ากระซักผ้าเอาโก๊กโก๊กก็แค่น้ำลาย ซักผ้าตากผ้าแล้ว
อาบน้ำ สระผม
เปิดกล้องได้เดียวนี่ค่ะ
สบายดี ประมาณเปิดกล้องก็คิดบ่ออกจะแม่นมันสิตาคือสิตาย
อ้วน เจนบอกว่าเปิดกล้องพี่น้องเอ้ยเจ้าของส่องกับมันสิตายเลยแหละ
ตายแล้วนี่แต่ลืม
เห็นยังน้องบอส เห็นยังลูกประจนภัยตีนะ
ลงทำนี่แม่จะเอาผ้าห่มมาปูให้
ประจนภัยตีลูก ให้น้องปีนกันลูก
ปีดปัจจุบันปีดนี่
บ่แล้วเอาอันน่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ยมาคำมาคำน้องบอส อิหยังลูกโอ้ยตกอูคักๆคะแนนนี่เอ้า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  เอ้า ฮึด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 บุดจำบุดจำบุดจำบุดบุดจำบุดจำบุดจำบุด บุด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 
อีดาไปใส่
บุดจำบุดจำบุด หยอกหลานพี่น้องเอ้ยขั้นแขว
ไป
ฮอดแม่ใหญ่เคี้ยวเสวยเลยพี่น้อง
สุขสบายดีพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อลูกมีหน่อย
หักแพงบ่ทุกๆท่านเด้อที่ส้มรายการนั่นส่งสาวแพงเนาะ
สบายดีเด้อลูกล่ะ
ร้านสาวล่ะร้านสาวเอาบักผิกมาให้พี่น้อง
พริกพื้นบ้าน
บักผิก พื้นบ้าน
เอาเห็นมันเห็ดเจียวเอาไปเลย
มาเห็ดแจว
แซ่บอีหลียังอ่ะ
ขอบใจละลายๆร้านสาวเอาบักผิกมาให้กันนะ
เป็นหยังสิบ่กินมื้อนะซุมเฮายังมาญาดกันกินแจ่วพริกดิบอีบุ่มเฮ็ด
แม่นะแซ่บอะไรหักกินบ่อนภูเขาอันนี้กระเพาะไง
นางบุ้มมันตำน่ะแซ่บได้
แม่นแม่น
มีแต่มันนั่นแหละตามกิน
แล้วสาวเพิ่นก็
เห็ดมื้อนั้นห่วยแจ่วคือแซ่บ
กินบ่ได้ดอกพี่น้องเพิ่นเป็นกระเพาะ
กินแล้วกระเพาะกินแลมันเหม็นในตามันเจ็บพอขอโทษน้ำพี่น้องเนาะ
แต่เอาไว้ให้น้องกิน แม่อาเต้
พอขอโทษน้ำทานผู้ส้มกินแลมันเจ็บในท้องอะไรมันแบบว่าเฮา อันนั้นกระเพาะนะ
FC น่ะคนลาวคือหมักเป็นแต่กระเพาะจะว่าเป็นน้ำเฮากินแบบ
แม่นแม่น
เฮากินอันแบบรสจัดหลายหั่นนะ
โอ้อากาศร้อนแห้งพี่น้องเอ้ย
ฮ้อน
ฮอดในเรียรอ
ร้อนอ้าวแห้ง
ฮ้อนหลาย
ร้อนหลายจนบ่เป็นตาหนาอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นเล่นผู้เดียวเพิ่นนะ
มาหาร้านอาเต้ร้านอาเต้กับผมก็หนีเฮือนแม่ใหญ่เงิน
โอ้ไปเฮือนแม่ใหญ่เงิงเพิ่นจังสิได้เห็นอันน้องอาเต้เนาะ
สินำไปหาบักฮัมพี่น้องหาฮัมอาเต้ก่อนผู้ว่าไปเล่นเฮือนยายเงิงเลยว่าซะ
แม่ใหญ่เคี้ยวก็ฮ้อนแห้งบ่ไหวใจก็จะขาดหนหูหนหวย
อากาศร้อนแนวนี้แม่ใหญ่เคี้ยวจักสิเป็นแม่ใหญ่หยังละบัดนี้
ฮ้อน
เจ้าแม่ใหญ่แม่ใหญ่เคี้ยวดำ
เดี๋ยวไปเบิ่งร้านอยู่พุ่นแหละสะแพง
แม่ใหญ่เคี้ยวเสวย
อืม ไป้าป้าเมา
ไป หยุดไปก่อนตี้เดี๋ยวจึงไป
อ๋อพี่น้อง สาวแพงมาเห็นบักม่วงบักฮัมบักม่วงบักน้องอาเต้ ป้าอิหยังคือง่วงยาวแท้นี่
มันหนาใหญ่
บักม่วง แม่ใหญ่เพิ่นว่าบักม่วงแอปเปิ้ลพี่น้องคืออหลี
ไปไปแซ่ๆอยู่ ไปเพื่อนยิงเงินไปพี่น้อง
ออกจากเฮือนแม่ใหญ่เคี้ยวเสวยเฮาก็มาหาแม่ใหญ่ยายเงิงพี่น้อง น้องอาเต้น่ะไปซื้อน้ำแข็ง แม่ใหญ่เงิงเทพื้นมื้อนี้พี่น้อง
คือยาแหละคือออกมา เอาไก่ให้แล้วครับพอเอาสองโตวก็เอาไก่
ก็ดีเนาะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ร้านสาวก็ออกมาเยี่ยมเนาะ เออร้านสาวออกมาเยี่ยมมื้อนี้ก็ได้
เอามาเอาอะไร
น้องแพงเพิ่นมาเยี่ยม
เอามาผีกมาให้อันแม่ใหญ่เคี้ยวเสวย
เออ
แล้วว่าสีแบ่งมาพี่น้ำแหละว่ามีในคันน้อง
เออบ่เออเบิดสุดแล้ว
เบิดสุดบ่เอ้ยเทนาก่อนซะมันเบิดสุดเลยเนาะ
เออ เออเบิดสุด
เปลี่ยนใจละไปเอา
เนาะขึ้นมาทางเทิง
สวัสดีพี่น้องไอ้ขนมมกได้นี่พี่น้อง
สบายดีไหมลูกหล่ะ
มาเบิ่งน้ำกันนี่พี่น้องเอ้ยขนมมกนี่
สบายดีงาม
มกขนมมก
งามๆนะก่อน
แม่ใหญ่เป้
อากาศร้อนๆบัดพากันเฮ็ดขนมมก
แม่ใหญ่เป้มาสู่
พุ่นพุ่น
เบิ่งขว
เป็นอะไรเป็นอะไรว่าลมยินว่าลม
เบิ่งเอ้ยเอาออกไปดิ
เอื้อยเป็นดิ่ง
เป็นวิ่ง
ความดัน
มาถามเด็กพูนก่อน
แม่น้องโพสี
สบายดีพี่น้องเอ้ยบ่สุขุสุคน
ไปทางไหน
ป้าขัวขนมเพื่อสิได้เหือแต่เหือแตน
<laughs> ใจมันพี่น้องใจขนม เอามาแต่ใส่มะพร้าว
มาแต่บ้าน
แล้วสาวเพิ่นมีมะพร้าวอยู่เฮือนเจ้าหามีต้นมะพร้าวเป็นหมากติอันนั้นน่ะ
เป็นมันหาอันบ่ได้เดี๋ยวมันกิน อันนี้ก็
เดือนกิน
บ่คนและกิน อันนี้ก็ ข้าเจ้าอาหารข้าวจ้องหน่วย
เพิ่นมาเล่นพี่น้องเพิ่นหาขนมมกมามกสวน กันกินเนาะ
ซักหัวเข่า
อีหยังซั่น
แดงมันน้อยๆฉันเนาะ
อีหยังซั่นนี่นะต้มผักขี้เหล็ก
ต้มผักขี้เหล็ก
เฮาก็สิเมื่อออมผักขี้เหล็กคือกัน
ผักขี้เหล็กเอามาจากบ้าน
เอาสีเหลืองๆมันจึงแซ่บ
เรื่องนั่นแหละแต่ว่า มันน้ำตาลฮะกับเปื่อยเนาะ กับเพื่อสิได้กันไฟแห้งบัดใหม่
จะมาแต่เช้าพวก กาแฟจะมาแต่เช้าพวก
9 โมง
เอากระซ้ำเนาะขัวนี่เนาะหม้อกระทะเด้
โอ้ย กระทะ
กระถาน้อย
ใส่ในเงื้องอะนะในเงื้องจริงจ้ะ
เพิ่นว่าอย่าปาก
คุยแบบในเงื้อง
กดกระซ้ำยังเงิงสีดำเพิ่นว่าจะปากเพิ่นนะ เด้อพี่น้อง เพิ่นทำความผิดเพิ่นว่าจะปากเพิ่น
แล้วก็พ่อเลยจ้ะเฮ้ยเหนื่อยได้
บ่าวใจเห็นยังสิจับไก่ต้ม ไปถามพี่เลี้ยงอาเต้ก่อนพี่น้องได้ยินข่าวเพิ่นล้มวาน
พี่น้องเอ้ย
เจ้าล้มอยู่ไสล่ะสาว
อ้อมเพื่อนนะจ้าคุณเลย
ล้มอยู่เฮือนเจ้า
ค่ำเลยนะ9 โมง 10 โมงเลยกลางคืน
กลางคืนจะล้มนะ
ล้างถ้วยกูไปซักยามาความดันขึ้น
พี่เลี้ยงอาเต้แต่เพิ่นยังน้อยพ่อพี่น้องเดี๋ยวนี้ยังได้เลี้ยงอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง บ่เพิ่นเอาคนใหม่แหละมาเรียก
พี่เลี้ยงแต่อาเต้เนี่ยแต่ยัง 1 เดือนเจ้าเลี้ยงเขาจักปีละสาว
สาวเลี้ยงแต่ได้4 มื้อ
น้องเต้ใหญ่แล้วเพิ่นเอาบ่ไหว
ได้ซองได้อยากพอปีเพิ่นแล้วเนาะ
เออ
น้องเต้ใหญ่เลยใหญ่คูดเจ๊คูดเอาบ่ไหวมันดึก
ใหญ่ ปากคูณเอาบ่ไหว
บ่แม่นจมบ่ขึ้น
เออจมบ่
เพราะพี่เลี้ยงบัดบ่ท่านอันบ่คือวันวัยรุ่นแล้วเนาะ
แม่นแหละ
ผู้เฒ่าผู้ยังนะค่ะแม่น
มือเบิดเว้น
เบิดเว้นเลยเป็นวิ่งเป็นเวียน เลยเปลี่ยนเจ้ามันเลี้ยงใหม่
เออ เปลี่ยนพี่เลี้ยงใหม่บัดนี้อาเต้ในห้องย่อบ่ขึ้นพี่น้อง
กันคือเก่า
ว่าแต่เห็นคือเก่าก็มาอยู่น้ำกันคือเก่าเลยพี่น้องเออเอาน้ำกันนั่นแหละพี่น้อง
พี่เลี้ยงอาเต้แต่ยังน้อยเพิ่นความดันขึ้นเพิ่นล้มเมื่อวาน
ล้มพี่มุนเบิดพี่
ไผสาเห็น
เตียงเตียงกับเข้าเองแล้วก็เจ็บ
เจ้าขีดยางเจ้าขีดยาง
ขีดหลายลูกก็ไปเป็นอันไป ลูกก็โทรมาจักเถื่อ
พ่อเราไปจ้า
พอแล้วพอแล้ว
ลูกอยู่กรุงเทพกับบ่โทรอยู่สวรรค์กับโควิดอยู่กรุงเทพ
เมื่อยได้เลย
พอแล้ว
ลูกบ่โทรมาจักเถื่อแล้วคิดไปคิดมา
ไปก่อน
แล้วเป็นความดันบาดโรค
เออสาเหตุเป็นน้ำคิดหลายและความดันขึ้น
ความดัน
คิดน้ำลูก
น้ำลูก
ติดต่อลูกบ่ได้บ่
ติดต่อลูกบ่ได้พี่น้อง
ยาเลยบ่ลิ้นเพชรนะ
ย่านลูกเงินค้ำกับบ่มีบาดลูกก็ ติดโควิดบ่ได้เงินบาทตัวเองก็เจ็บโซ่บาท แล้วมาขืดหลายอันหลายเนี่ยพอจะได้กิน ลูกก็พอจะกุ้มปากลูก
ติดโควิดแล้วบ่ได้เหตุการณ์เหตุงาน
ลูกเราบ่ติดต่อมา
เออบ่ฮู้ว่า คิดไปแล้วบาทนี่มิ่งไปแล้วบาท
พังเพิ่นเล่าพี่น้อง
ไปเห็นเจ้าจะลูก
บ่เห็นคืนเองเพิ่นน่ะ
เอง
ขึ้นเองลูกเองล่ะก็เขาไปไหน
อยู่ผู้เดียวพี่น้องอยู่ผู้เดียวแบบป้าเมานี่แหละ
เออแม่ป้าเมาและเอาหลานมานอนนำกับ4 ปีน้อยๆบ่จักยังไปปลุกกับป้าล้มอีนางป้าล้มก็กัดแขวกาดกัด ก็ได้ ตาลูกบอกนายหั่นน่ะนะ
ป้าล่มป้าล่มไปปลุกกะกัดแขวกัดกาดอันหลานนอน
ของอีกหน่อย4 ปี
จักหยัง
มานอนนะ โอ้
สับอีหลานนั่นแหละเฮ้ย
ให้เล่นน้องเอ้ยเจ้ายังหูเมื่อเนาะ
ลูกมาได้แต่ก็ไปนอนข้างเจ็บโทรหาแม่อาเตะบาด
เสียงน้องอาเตะมาเลย
มาหลับสายโอ้ยหายเลยบาดตายเลยบาดเด้แม่ได้นางเลยแม่เบิดน้ำตายบาดนี้
โทรมาหาแม่น้องอาเตะบ่แล้วเขาเลยขึ้นไปเบิ่งบ่
เพิ่นบ่ทันหลับเด้อาเตะนี่โทรศัพท์บาด
อ่า
มานี่10 โมงเพิ่นยังได้โทรคืนเด้บาดนี้ โทรคืนไปโอ้ยมาเอาสาวแน่สาวสิตายแล้วอะเจ็บ ลูกนี่บาดนี้แม่เคี้ยวว่า มึงย่างเด้อมึงย่างแล้วไปสั่นรถถกไปเอาอันดังไผ่มาย่างเองนะ มานอนใส่ไผ่บาดนี่
แล้วไม่ออก
ที่ไม่ไม้นางที่ไม่ไม้จังหน่อยเอื้อมันเรามานอนใส่ไผ่บาดในเคี้ยวไป11 โมงไปหอ
นี่เคี้ยวเสวยไป
ในเคี้ยวเสวยไปเอาได้บาด ไปเอานี่ได้ลูกเขาก็มานอนน้ำว่ะเฮ้ยมานอนน้ำเอาไปส่งกูจะไปน้ำเขามาเอาเพิ่น เอาไปส่งพ่อแม่เขาว่าจะไปนำ
อืม
เอาบ่เอาเด็กน้อยเอาบ่เอาเด็กน้อย4
ตะคุณมาเอา
ปีบ่ฮู้เรื่องมานอนนำโอ้
เออ
มาเป็นเวียก
พ่อใหญ่มันมาเอาบาทนี่
มาเป็นเวียก
แม่ใหญ่เคี้ยวเสวยกับอันแม่อาเต้คือไปเบิ่งแล้วดังไผ่ย่างให้
ย่างเองแล้ว
ย่างเองอ่า
เพิ่นโทษย่านเพิ่นเอาผู้ย่านบ่ได้ไปยากบักห้ำสั่นเขาสิไปปักซองว่าซั่นว่าเขาอีนางสิไปเด้
อืม
เออ อันโอ้ยกูตายบักคักบาดว่าบ่ได้มาก็อ่อนโยบเลยแล้วบาดนี่กูสิตายผู้เดียวกูเลยว่ามันแหละเพิ่นโทษเพิ่นว่ากูสิไปจังหน่อยกูสิไปอย่ามีแห้งยาวแล้วก็ เช้าลูกมาหาเต่าละบาดนี่กับไผ่
อืมฟังเพิ่นเล่าพี่น้อง
ที่ว่าได้ใส่กับเข่าไปย่างใส่กับล่างนะไปนอนลูกใส่
แม่เขียวเสวยไปฮอด11 โมงกลางคืน
เออพอดีนายเขียวเสวยไปหอดหลับ สิซื้ออับแล้วบาทนี่ใน้ไพ่นะนาง
โอ
อืม
เออซื้ออับแล้วบาทนายเขียวเสวยไปมึงลูกนะพ่อมึงอยู่ไสเด้นี่ ยังบ่ฮู้มือจนเคาะประตูเปิ่งเปิ่ง มันมีแห้งนี่
โอ
ของถือไพ่เนาะแต่ว่าถ้าถือไพ่ก็หันใจงับ
้
อืม
งับอยู่แล้วผู้เดียว
โอ้ ดีเนาะไผ่เนาะ
หงอัน สั้นเขาสิว่ารถล้มให้ย่างไผ่ตกเฮือนให้ย่างไผ่
ไพ่ดี ไพ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ตกกกไม้ก็ย่างไผ่
พืชนี่หันใจน่ะ ไปก้มใส่ไพ่และไพ่ลุกแล้วก็ก้มใส่ไปทีแล้วยามตายให้ผู้เดียวเนาะ
อ่า อ่า
เขาแม่นว่าหอดมือว่าสัญญาณไปเลยผู้เดียวนะ
อืม
ไพ่บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
อันตรายอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
ร้านนั่นแหละผู้ตื่นมาสิมา
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ตายก็ย้อนย่างไผ่แหละไม้ออก
ว่าสิเห็น ย่างไพ่พี่น้อง
เพิ่นอยู่ผู้เดีย
จื้อ จื้อจำเอาเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดตกกกไม้ก็ย่างไผ่ตกหลังคาก็ย่างไผ่
ว
ไปทำการ
ติดต่อ
มื้อ
ทำงาน
มา
น่ะเคยเฒ่าตกอันหลังคาก็ยังย่างไผ่มื้อนะ
ติดต่อมากกับบ่ติด อยากได้ลูก มาขืดแล้วความดันขืนบาด
แม่นแหละ
ขืดน้ำลูกน้ำเต้า